มองเห็นปฏิทินนะคะป้าแม้งก็เลยโฟกัสวันพรุ่งนี้ค่ะ เราไปดูเลขนำโชคกันเลยนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ โฟกัสด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะ โฟกัสไปที่วันที่ สิบหก นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ป้าแม้งหันมามองดูพอดีค่ะ เห็นพอดีค่ะ ก็เลยมาโฟกัสนะคะ เลขนำโชคด้วยกันค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โฟกัสเลขนำโชคนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ก็ลองดูนะคะว่าใครเห็นเลขนำโชคตัวอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ